อืมมารถมีแต่ร้านรับมารถ
เริ่มรับยักษ์ภูเขาเปลี่ยน
เอ
โอ้จะออกจะหาโมงหาโมง
ราคาราคากู้เขา
สองฟองแล้วไม่ใช่
เอ เท่าไหร่ที่มื้อนี้ราคากู้เขาเท่าไหร่ปีนี้
เป็นอุ้มเขาเนาะ
อุ้มตี
เตรียมไว้เลยเจ้า
เจ็ดร้อยตี
แมน
เจ็ดร้อยนี่
โคราชเตรียมไว้
บ่กูว่าเตรียมกูแล้ว
อ่า
กูก็แดงกูก็เตรียมให้เรียบร้อยแล้ว
อ่าอุ้มละเจ็ดร้อยประมาณเขาเขาประมาณสองตันนะ
อ่า
เออ
ราคามันดีกูเนี่ยขายยังสุดเลย
ครับ
ราคาดีใส่เราถือมาแล้วหกบาทเนาะ
หกบาทห้าสิบข้าวเหนียว เดี๋ยวที่ขึ้นอยู่ ข้าวแห้งแปดบาท เดี๋ยวที่ขึ้นอยู่ครับเดี๋ยวใจเย็นผู้ใดเก็บได้เก็บก่อนตากก่อนครับตากได้ ครับ อีกน้อยแล้วดินลงมานี่ครับครับพอดีแล้วครับได้ดินน้อยเนี่ยนะครับ ครับ วางท่อไหม ครับ วาง วางท่อ พี วี ซี นะนะครับยังหนา แปดนิ้วครับนี่สี่เมตร ครับ ของเก่าเหลือเฉพาะท่อจะอยู่อยู่ อันเดียวครับ ครับของเก่าเหลือเป็นเป็นท่อปูนอยู่ท่อหนึ่ง นะครับ ทุบเรียบร้อยไม่ได้เอาขึ้นนะครับมันผุไปแล้ว ครับ
เลี้ยง
กันมันสุดลงไป
ไปถึงพ่อเพื่อน
ครับ
จะวางแข็งหลาย
ท่อ พี วี ซี อย่างหนา หน้าแปดยาวสี่เมตร
วางเสีย
นะครับ ราคาพันสองร้อยห้าสิบบาท
มองไปก่อน นี่ดิ โอ้นักเมาเหรอ
ครับ
เมา เอาเอาความตัดเรืออะไรไหน โอ้เอาความเต็มเลยดิ
ครับ
ปัดทั้งกว้างเลยพุ่นเนาะ ทั้งกว้างพุ่นนู้นน่ะ เป็นความความมันนั่นพุ่น ความ หือ ผมว่าคือตีมึงเนี่ยมึง
ดี ครับครับ
ตู้ลงอีกน้อยเดียว
ดี
ก็กันดินกันดินมันพังไปหรอ ก่อนใส่อยู่ มัน ตู้ไปอีกน้อยหรอ
ดี
มาแล้วดินใส่เอาบ่เป็นแบบ เอาสำคัญจมูกรอรถแทนเห็นไหม ดินโพสเนี่ย เห็นเอ๊ะก็ผมก็ ผมไปหมดละ ก็เป็นว่าพื้นที่แก้ไขแล้ว ตอนนี้ ว่าไปอีกหน่อยนะ
อ่าครับเอาจัดจังหน่อยเอาตะเลียนเอา
เออ
เออพอดีว่าเออเอา
มีดิน
โอเคโอเค
บอคือว่ากันกันท่อไปซื้อนี่น่ะ
ครับครับ
เอาดินปกไปเนี่ย ดินดินล้มแล้วก็โยกโยกโยกขึ้นอาขึ้นนะ มินโพสเนี่ย มันนั่นซะ เออขึ้นเนี่ยเล็กมันรอดแล้ว แต่แค่นี้เนาะ
ครับ ครับครับเอาเอา ครับผมเอา
ลงมาหลอกอ่ะ
เอาโอเค
บ่ตัวนี้ใส่ด้วยต้น ดีลงวันดี
ครับ อ่ากิจกรรมซ่อม ซ่อมถนน ครับซ่อมถนนนะเพื่อ ทำทางไปเกี่ยวเขา ครับยี่สิบยี่สิบ สองธงเสียวยี่สิบ ครับ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ อ๋อ
สามขวดเต็มร้อยขายก็ขายกันแหละ
ครับ เตโอ เต ครับครับ เต ปีนี้ ราคาเกี่ยวจังไดครับไอ้ซอยอึ่งปีนี้ราคาเกี่ยวเข่าจังไดรถเกี่ยวเกี่ยวจังไดเนี่ยราคา เขาอีเตี้ยเท่าไหร่อีเตี้ย
ไร่ละแปดร้อย
เขาร่วมไร่ละแปดร้อย
โอ้เบี้ยไร่ละเจ็ดร้อยจ้ะ
งานสำคัญจริงดิตรงนี้ก็
เขาเตี้ยละไร่ละเจ็ดร้อยนะอ่าโอเคครับ เออแบ่งเป็นสองนะครับเขาร่มไร่ละแปดร้อย นะครับเพราะฉะนั้นจับตั้งขึ้นเอาคนเดียวไร่ละเจ็ดร้อยจับตั้งขึ้นเนี่ยเขา ตั้งขึ้นปั๊บนี่เพิ่นเอาละเจ็ดร้อยขั้นล่มทีแปดร้อยครับเด้อเอาแบบนี้ เออแต่ก่อนที่จะบอกกันเขาพันนั่นพันนี่เขาหน้าปังเขาอีเตี้ยเขายัง เออเอาไหม
รถไถคาดหิน
ครับ
หินทุก
เออเขาเขาตั้ง
น้ำมัน
<laughs> เขาตั้งเจ็ดร้อย
ไปไหน
ครับเขาล่มแปดร้อยครับเอาเอามีมีสองราคา
โอ้เนี่ย
เด้ ครับ ครับโอเคเข้าใจตรงกันครับเอา
ในละพัน เขามาลิราคาแพง
ครับ
เอาด่างมาสูบปากคอด้วยนะ
มะลิดีอ่ะ
ครับ
มะลิมะลิแพงกว่าหมู่
ครับ
โอ้เกี่ยวไงกับมูละแค่ขับเองก็ได้ อะไรก็ได้ขับเองอ่ะ
<laughs>
ใส่แม่ขายดินอ่ะ
ไปไป รถรถไถร้อยหนึ่งครับเองอ่ะ อ่ารถหนึ่งครับ อ่า
รถรถมันมาที่เหรอ
ไม่กล้าไปหรอก
เออมันกล้ามันนี่มันนี่ครับ
เอาใส่
รถไหนดีเหยียบครับพี่
ย่าไปใกล้เส้นผ้าโบราณแน่